รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยนะคะว่ามีการหารือกับจางเจี้ยนเหวยนะคะยกระดับความสัมพันธ์ครบรอบ ห้าสิบ ปีไทยจีน ทูตจีนยืนยันว่าเป็นกลางยุติธรรม ย้ำอาวุธที่กัมพูชาใช้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนโจมตีไทย แต่ว่าเป็นความร่วมมือทางทหารที่มีอยู่แล้วค่ะโดยเรื่องนี้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยภายหลังการหารือนะคะกับนายเจี้ยนเหวยนะคะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยบอกว่าได้ถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ซึ่งมารับหน้าที่ในเวลาที่สำคัญเนื่องจากในปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์จึงพูดคุยเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพร้อมขอบคุณนายจางเจี้ยนเหวยนะคะที่ยินดีให้ความร่วมมือในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันโอกาสนี้ค่ะจึงได้มีการหารือเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่าจีนมีการส่งอาวุธสนับสนุนกัมพูชาเพื่อใช้ในความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาด้วยซึ่งเชื่อว่าการชี้แจงของเอกอัครราชทูตสาธารณสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนั้นก็คงจะให้ความกระจ่างเรื่องนี้ พร้อมกับมีการขอบคุณฝ่ายจีนนะคะที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสันติภาพกับภูมิภาคมาโดยตลอดและในกรณีสถานการณ์ไทยกัมพูชาฝ่ายจีนยืนยันบอกว่าจะมีท่าทีเป็นกลางนะคะแล้วก็จะสนับสนุนให้ไทยกัมพูชาเนี่ยเจรจาโดยสันติวิธีรวมถึงในระดับทวิภาคีซึ่งก็เป็นท่าทีของฝ่ายไทยมาโดยตลอดด้านเอกอัครราชทูตของจีนเนี่ยนะบอกว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมคารวะรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของประเทศไทยทั้งสองฝ่ายมีการหารือเรื่องมิตรภาพความสัมพันธ์อย่างรอบด้านลึกซึ้งซึ่งปีนี้เป็นปีที่จีนกับไทยนั้นสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญและพิเศษมากซึ่งจีนและไทยจะมีกิจกรรมต่างๆรวมถึงการแลกเปลี่ยนระดับสูงมากมายเราเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ไทยจีนนั้นโดยเฉพาะในห้วงเวลาครบรอบ แปดสิบ ปีในโอกาสที่สำคัญนี้จะพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและส่งผลสำเร็จมากขึ้นวันนี้ก็มีการพูดคุยเรื่องที่สื่อในประเทศไทยให้ความสนใจก็คือเรื่องอาวุธที่กัมพูชาใช้ในส่วนนี้ขอชี้แจงบอกว่าประเทศจีนเนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญอย่างสูงต่อการพัฒนาความสัมพันธ์กับไทยและถือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญสูงสุดของการดำเนินการทางการทูตของจีนตั้งแต่ไทยกับกัมพูชามีการประทะกันจีนก็ใช้ท่าทีที่เป็นกลางยุติธรรมเพื่อช่วยทั้งสองฝ่ายให้มีการพูดคุยกันคลี่คลายปัญหา ขอเน้นย้ำว่าตั้งแต่เกิดเหตุประทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาประเทศจีนเราไม่เคยสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆให้กับกัมพูชาเพื่อใช้ในการโจมตีไทยและอาวุธที่กัมพูชามีอยู่แล้วนั้นเป็นความร่วมมือทางด้านการทหารที่มีอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายสำหรับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชานั้นประเทศจีนก็มีท่าทีที่เสมอต้นเสมอปลายคือเราเนี่ยจะเป็นกลางแล้วก็ยุติธรรมเราจะพยายามส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายนั้นพูดคุยเจรจาด้วยวิธีการที่เป็นทวิภาคีเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งนะคะอย่างเช่นนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ใช้โอกาสต่างๆเพื่อพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายขณะที่นายซุนเว่ยตงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้ช่วยส่งเสริมการพูดคุยเจรจากับทั้งสองฝ่ายด้วยเช่นเดียวกับนายเติ้งซี่จินนะคะผู้แทนพิเศษด้านกิจการเอเชียกระทรวงการต่างประเทศก็ไปเยี่ยมเยียนกับกัมพูชาในสามครั้งด้วยกันเพื่อจะสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยแล้วก็คลี่คลายปัญหาต่อกันต่อไปนี้จีนก็จะยืนหยัดให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยใช้ช่องทางทวิภาคีเพื่อแก้ปัญหาด้วยกันแบบสันติวิธีแล้วก็ยินดีนะคะที่จะให้ประเทศอาเซียนนั้นใช้วิถีอาเซียนในการช่วยแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดเสถียรภาพในภูมิภาคไทยกับกัมพูชาในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านก็จะมีการส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันส่งเสริมการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยวิธีการหารือฉันมิตรสอดคล้องกับผลประโยชน์ของสองประเทศในระยะยาวจีนพร้อมจะแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์ต่อเนื่องนะคะ